คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยค่ะ เจอกับใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเช็คนะคะ สัญญาณข่าวดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ จะมีสัญญาณข่าวดีใดนะคะ ที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะ มีความสุข มีความสมหวัง มีความสบายใจ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ได้เลย ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะใบเตยเชื่อว่าใครเปิดมาเจอคลิปนี้โชคดีแน่นอน ไม่ว่าจะตั้งใจ หรือเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเป็นความบังเอิญก็ดีที่คุณเปิดมาเจอนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันค่ะว่า จะมีสัญญาณข่าวดีใดเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เอาสัก7วัน9วันหรือ1เดือนก็แล้วกัน เช็คซิว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆอะไรที่ทำให้ใจของเราพองโตหรือเปล่า อันนี้คือทำคลิปขณะรอใส่บาตรก็เลยทำเป็น แรนดอมรอนะคะ ยังไม่ได้ลงคลิปในช่องทางไหนเลยก็เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่องทางนี้ก็ได้นะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์นะคะ หรือใครจะทำบุญนะคะ ตอนนี้ก็ปิดรับแล้วแหละนะคะ ก็เดี๋ยวรอชมภาพอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงที่จะไปถวายสังฆทาน ช่วงสิ้นเดือนนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยว plan ใหม่ มาดูกันใบแรกนะคะ โอ้ ได้ไพ่ Wheel of Fortune เลยนะคะ สีเล็บหายสองเล็บ ไม่เป็นไร Wheel of Fortune นะคะ The Star นะ สองใบแรกมาก็ถือว่าดีจัดแล้วนะ จริงๆ เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นความสันโดษ เป็นความสงบ เป็นความสงบร่มเย็นก็ได้ เป็น ชีวิตที่มันอยู่ในวิถีทางที่มันควรจะเป็นนะคะไพ่ The Star เนาะ มีใครอยู่ในลัคนาราศีกุม หรือว่าเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสวันเสาร์ไหม เดี๋ยวดูต่อนะ ดีจริงเหรอแม่ <laughs> สองใบมันตอบได้เหรอว่าแบบเอ้ยมันดีนะ มันมีสัญญาณข่าวดีเข้ามานะอะไรอย่างงี้ แน่นอนนะคะ น้องหมาก็มานั่งเฝ้ารอใส่บาตรก็เลยเดี๋ยวเราทำคลิปรอนะคะ โอเค ต่อมาเป็นราชินีถือเหรียญ ราชินีเหรียญนะ ต่อมาเป็น6เหรียญ สายบุญเนาะ ชอบทำบุญชอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนใจบุญน่ะนะคะบางคนชอบโอนบริจาคนะคะเขาแชร์อะไรมาบุญอะไรที่ทำได้ก็ทำบางคนก็ชอบเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆชอบ เลี้ยงอาหารน้องหมาน้องแมวจรชอบแบ่งปันบางทีให้ความรู้บางทีให้ข้อมูลคนอื่นโดยที่เราไม่ได้คิด อะไรอ่ะคือไม่ได้หวังผลตอบแทนก็คือช่วยเพราะหวังดีจริงๆช่วยเพราะอยากจะช่วยจริงๆบางคนอยู่ในราศีกุมวันพฤหัสวันเสาร์ เกิดราศีพฤษภมังกรกันนะคะ ราชาไม้ จัดว่าดีแหละ5ใบเนี่ยนะ จัดว่าดีนะคะ บุญเกิด <laughs> มานี่เลยน้องหมามันไปเห่าเขา <laughs> โอ้ยนะ อย่านะ อย่านะ คิงไม้มาต่อ5ใบแล้วนะเปิด10ใบเนาะ10ใบนะ10ใบ1ดาบนะ5ถ้วย ดูซิว่ามันมีสัญญาณข่าวดีใดเข้ามาไหม จริงๆก็เห็นตั้งแต่2ใบแรกอย่างที่บอกแล้วแหละว่ามันก็มีอันอะไรดีๆเข้ามาอัศวินดาบ อัศวินเหรียญ อีกสักหน่อย9ไม้เดี๋ยวเราขยายกันนะ9ไม้คืออะไรแล้วก็5ถ้วยคืออะไร 5ถ้วยคือ3ถ้วย9ไม้คือ The Moon เหรอคุณกังวลเรื่องไหนอยู่หรือเปล่าอะเห็นธาตุดินแล้วก็ธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟนะคะก็จริงๆภาพรวมก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแย่หรอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นดาบที่เป็น10ดาบ9ดาบ8ดาบอะไรออกมาในลักษณะนั้นมันยังเป็นอัศวินดาบมันยัง พอไปได้อยู่มันยังมีแรงผลักดันมันยังมีสถานการณ์ที่เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้อยู่เอาเป็นว่าบางท่านเนี่ยพลังงานตอนนี้อาจจะมีความ กังวลในเรื่องของงานในเรื่องของเงิน หรือกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะทิศทางมันจะไปยังไงมันจะเป็นแบบไหนกลัวไปก่อนกังวลไปก่อนไม่สบายใจไปก่อนคิดเผื่อไปก่อนล่วงหน้าแล้วว่ามันต้องไม่ดีแน่ๆเลยถ้าเราอยู่ใน vibration นั้นนะคะอยู่ในพลังงานลบนั้นๆใบเตยแนะนำว่าให้ดึงจิตดึงใจที่มัน ตกหล่นเป็นกรรมอยู่ในอบายภูมิขึ้นมานิดนึงนะคะดึงจิตดึงใจที่มันตกหล่นเป็นกรรมอยู่ในอบายภูมิขึ้นมาพยายามที่จะไม่ไปโฟกัสพลังงานลบหรือคิดอะไรล่วงหน้าไปก่อนว่ามันจะไม่ดีมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เหมือนเรายิ่งไปดึงเอาปัญหาอุปสรรคเข้ามาจริงๆพลังงานเราดีเลยนะดีเลยแต่มันจะมีเสี้ยวหนึ่งของความรู้สึกหรือความคิดนะคะที่มัน มันรู้สึกว่ามันเป็นกังวลมันเป็นเครียดมันเป็นจิตตกมันเป็นไม่สบายจิตไม่สบายใจมันมีเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยนะคะก็ต้องปรับพลังงานใหม่ ปรับยังไงล่ะมันปรับได้อยู่นะคะใบเตยเชื่อว่าคุณมีวิธีการแล้วคุณน่าจะทำได้นะคะอะไรที่มันเป็นความรู้สึกไม่สบายจิตไม่สบายใจนะคะมันดึงจิตดึงใจกลับมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งดาบมันคือการสะสางเนาะไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะคะหนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นเหมือนพรหนึ่งที่เราได้รับจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าแบบเอ้ยไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรคุณจะมีศักยภาพในการรับมือกับสถานการณ์นั้นๆได้นะคะแล้วก็คลี่คลายสถานการณ์นั้นๆให้มันราบรื่นลงตัวได้ ทีนี้นะคะถามว่าสัญญาณข่าวดีใดละแม่หมอที่มันจะเข้ามาที่มันจะเกิดขึ้น3ถ้วยคืออะไรการเฉลิมฉลอง Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ The Star ก็คือความสงบร่มเย็นที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะจะมีการช่วยเหลือการ guideline การไกด์อะไรบางอย่างนะจากผู้รู้คนที่รู้จริง ครูบาอาจารย์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อนก็ได้คนรักก็ได้ที่จะมา guideline อะไรบางอย่างกับคุณอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรเหมือนวิดีโอบางวิดีโอที่เราดูในแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งไม่ว่าจะเป็นช่องแดงช่องฟ้าช่องสีดำ หรือดูในช่องไหนก็ดีช่องไหนก็ดีมันจะมีข้อความหรือมีประโยคที่คุณเห็นซ้ำๆหรือคุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้แหละมันเป็นการฮิวหรือการไกด์คุณหรือเป็นคลิปบางคลิปที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าฟังแล้วมันได้ประโยชน์มากๆตรงนี้นะคะคุณจะเห็นแล้วมันจะเป็นรอยเชื่อมหรือทางเชื่อมที่ทำให้เรา ได้รับ อะไรดีๆเข้ามาคุณอาจจะเห็น โคชชิ่งที่เขามาพูดนะคะถึง ปัญหาบางอย่างที่คุณมีอยู่แล้วคุณยังแก้มันไม่ได้นะคะอาจจะเป็นสัญญาณเรื่องของการเงินการงานความสัมพันธ์อะไรก็ดีคือตรงนี้เนี่ยนะคะมันจะมีคลิปบางคลิปเด้งขึ้นมาหน้าฟีดคุณนะคะคลิปบางคลิปเนี่ยเด้งขึ้นมาหน้าฟีดคุณแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยโอ้คลิปตรงนี้แหละนะวิดีโอตรงนี้แหละ คลิปบางคลิปที่มันเด้งหน้าฟีดเราเห็นแล้วเราจะรู้สึกว่ามันโอเคตรงนี้มันช่วยปลดล็อกความรู้สึกหรือความคิดหรือคำตอบบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในใจได้นะคะแล้วก็อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องเก่าๆที่เราคิดอยู่นะคะมันจะถูกปลดล็อกมันจะถูกคลี่คลายหรือคำตอบบางคำตอบเนี่ยเราจะรู้สึกว่า มันโอเคแล้วมันดีแล้วเราได้คำตอบแล้วมันชัดเจนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้ไม่ได้มองว่าหลักๆเลยก็คือข้อความรูปข้อความประโยคหรือคลิปวิดีโอบางคลิปนะคะที่มันเป็นสัญญาณเตือนคุณนะคะรวมทั้งการสะสางปัญหาอุปสรรคนะคะทิศทางการงานการเงินที่มันราบรื่นลงตัวขึ้นชิลขึ้นสบายใจขึ้นโล่งขึ้นนะคะ นะร่างกายแข็งแรงขึ้นจิตใจแข็งแกร่งขึ้นนะคะหรือความรู้สึกที่มันลงตัวขึ้นในหลายๆด้านตรงนี้มันเกิดขึ้นนะคะมันก็ทำให้เราเองเนี่ย รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปในวันนี้นะคะก็บอกแล้วว่าเฮ้ยพลังงานเราดีนะมันไม่ใช่แค่ไก่กาเด้อนี่ มันไม่ใช่ไก่กานะเนี่ยพลังงานมันดีมันมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วนะคะ พร้อมที่จะรับความสำเร็จพร้อมที่จะรับความสุขความร่มเย็นความสบายจิตสบายใจหรือยังพร้อมแล้วก็รับเลยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอแล้วรับเลยนะ ดูอีกสักหน่อยเพิ่มเติม ก่อนจบคำทำนายในวันนี้นะคะ ดูอีกนิดนึง ดูไพ่พระพิฆเนศพยากรณ์ นกก็ขยันร้องนะจ๊ะ รอใส่บาตรเช้านะคะก็ทำคลิปรอไปเลยจ้ะ ใบแรกมาแล้วนะคะเป็นไพ่พระรีนาโมจันคณปติปางแก้ไขกรรมเก่าพลิกดวงชะตาขจัดปัดเป่าหนี้สินล้างมลทินอันนี้ตอบชัดเลยเนาะ อะไรที่มันเป็นมลทินอะไรที่มันเป็นแผลในใจคุณมันจะถูกคลี่คลายเนาะแล้วก็งานประสบความสำเร็จชีวิตสมบูรณ์ได้พระตรุณคณปตินะคะอีกใบได้พระศักติคณปติก็เป็นเรื่องของพลังงานจากผู้หญิงและความงามงานกับผู้หญิงงานเกี่ยวกับเรื่องของ ศัลยกรรมคลินิกความสวยความงามต่างๆช่างต่างๆนะคะช่างเสริมสวยทำผมทำเล็บต่อขนตาทำคิ้วนะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆนะก็ต้องบอกว่าเจริญรุ่งเรืองขึ้นหรือนะคะงานที่จะต้องทำ หรือมี connection ที่มันจะต้องติดต่อหลายกลุ่มอายุหลายเพศหลายวัยราบรื่นลงตัวนะคะหนี้สินก็ถือว่าคลี่คลายแล้วก็ปลดล็อกเพราะฉะนั้นเฮ้ยภาพรวมมันไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่มันเป็นพลังงานลบหรือ toxic บอกแล้วนะคะว่าพอเปิดเข้ามาฟังคุณจะไม่รู้สึกผิดหวังเพราะว่าพลังงานมันเป็นเรื่องของการพลิกดวงชะตามันเป็นเรื่องของความสำเร็จมันเป็นเรื่องของชีวิตที่จะสมบูรณ์แล้วมันก็เป็นเรื่องของ ความสำเร็จความสวยความงามความใจฟูใดๆความแบบมิติใดๆที่มันดีๆมันบังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราพิมพ์รับคำทำนายดีๆนะคะด้วยการพิมพ์2424ก็แล้วกันเนาะใครเปิดมาเจอคลิปนี้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือบังเอิญก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอให้ราบรื่นลงตัวสำเร็จทุกสิ่ง ใครเปิดมาเจอด้วยความตั้งใจหรือบังเอิญขอให้เฮงเฮงเฮงตลอดตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปีเลยค่ะ